สวัสดีครับ วันนี้เจอกับร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์อีกแล้วครับผมนี่วันนี้ มารีวิวหลังนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมหลังก่อนหน้านี้เราได้รีวิวไปแล้วครับผมตอนกำลังตี ผนังครับผมผนังบ้านอยู่ครับผมวันนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมนี่ไม้เก่าเนื้อแข็งครับผมร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม นี่หลังนี้จะเป็น2ห้องนอนนะครับผม2ห้องนอนแล้วก็มีระเบียงด้านหน้ายาวๆเลยนะครับผม นี่ ครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ให้ดูรอบๆก่อนครับผมตีผนังเรียบร้อยด้านหน้าก็จะเป็นที่นั่งยาวเลยบันไดยกพื้นบันได3ขั้นตัวนี้ครับผมนี่ ครับผมเหลือติดประตูหน้าต่างครับหลังนี้ ครับผมนี่ ให้ดูรอบๆดูชั้นด้านหน้ากว้างเลยนะครับนี่กว้างเลย ครับผมยาวไปนู่นเลยครับผมนี่มีระเบียงมีที่นั่งอะไรพร้อมนะครับผมนี่ ฝาบ้านสวยๆแล้วครับผมฝานี้ได้ฝาไม้หน้า7มานะครับผมซ้อนกันก็อยู่ประมาณหน้า6ครับผมนี่ ครับผมหน้า6หน่อยๆครับผมไม้เก่าอันนี้เหลือติดประตูหน้าต่างนะครับ นี่ครับผม ไม้เก่าเนื้อแข็งหลังนี้ได้ไม้ฝาสวยหลังนี้ ครับผม นี่งานไม้ดิบๆครับผม ครับผมส่วนใหญ่เขาจะรีวิวตอนเขาทาสีแล้วนะครับผมอันนี้ผมมารีวิวตอนงานดิบๆครับผมให้เห็นเนื้อไม้แท้เลยครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็งทั้งหลังตัวนี้อันนี้เราเจาะประตูด้านหลังเปิดต่อห้องน้ำนะครับผมนี่ ครับผมนี่ ไม้เก่าเนื้อแข็ง เห็นตรงกลางก็จะเป็นระเบียงครับผมนี่เป็นระเบียงเชื่อมต่อกันระเบียงตรงกลางก็ 1.50 เมตรตัวนี้นะครับผมนี่ให้ดูด้านหลัง ครับผมส่วนลูกค้าไปต่อห้องน้ำอะไรเองครับผม นี่ตัวนี้ ครับผม ไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ ครับผม หลังนี้ก็ เตรียมจัดส่งจังหวัด ศรีสะเกษนะครับหลังนี้ อันนี้ลูกค้าสั่งทำครับผมลูกค้าไม่เอาห้องน้ำตัวนี้ ครับผมเราก็จัดให้ครับผม นี่ ครับผมไม่เอาห้องน้ำ สวยครับผมไม้เก่าเนื้อแข็ง ใช้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ นี่เป็นที่นั่งยาวเลยตัวนี้ครับผม เสาใหญ่ครับหลังนี้ได้เสาใหญ่มาก นี่ เสาใหญ่จริงๆครับ เสาไม้7ครับ แข็งแรง ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับผมฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุม เนี่ยครับ ฝ้าหลุม ทั้งในทั้งนอกครับเป็นฝ้าหลุมหมดเลย นี่ ช่างเขาเดินระบบไฟไปแล้วครับผม นี่ ครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะครับ พาไปดูข้างบน นี่ไม้เก่าเนื้อแข็งอันนี้ยกพื้นบันได3ขั้นนะครับตัวนี้ ครับผมจะมีประตู ให้ประตูกันแมวครับผมนี่ปิดพอดีติดสายไฟปิดไม่ได้ ครับผมนี่ มาดู อันนี้เราจะแยกห้องซ้ายขวาเลยนะครับ คนละห้องเลยครับซ้ายขวา หลังนี้จะเป็นเสา12ต้นนะครับผม นี่ถ้าทำผนังติดกันเลย ชิดกันเลยมันก็จะ เสาแค่9ต้นนะครับอันนี้เราทำแยกเป็นอิสระเลยครับผมลูกค้าอยากได้แยกเป็นอิสระเราก็จัดให้ครับเป็นเสา12ต้นนี่ด้านหน้าก็จะเป็นระเบียงนี่อันนี้หน้าห้อง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมเป็นที่นั่งยาวเรามานั่งยาวเลย ครับผมนี่ อันนั้นก็อีกฝั่งนะครับนี่ระเบียงเนี่ยระเบียงกว้างมากครับอันนี้กว้าง2เมตรยาว7เมตร50เลยนะครับ7เมตร50ระเบียงนี่ ยาว ครับผมที่นั่งยาวๆเลย นอนได้สบายครับผมไม้เก่าเนื้อแข็งเสาเนี่ยผมชอบเสาใหญ่ดี นี่ฝ้าอะไรเป็นฝ้าไม้หมดเลยงานของผม นี่ ห้องจะขนาด3x3นะครับทั้ง2ห้องเลยตัวนี้ ครับผมฝ้าเป็นฝ้าหลุม นี่ ครับผม ไม้เก่าเนื้อแข็ง นี่ดูห้องกว้าง อันนี้ลูกค้าสั่งทำข้างหลังนี้ ครับผม ส่วนตรงนี้เราจะไปตีที่หน้างานนะครับฝ้าตรงนี้จะไปตีที่หน้างาน ครับผม ครับผม อันนี้ก็ ช่างสีเขาทาหลังนั้นอยู่เดี๋ยวก็เสร็จเขาก็จะข้ามมาหลังนี้แหละเพราะลูกค้า ให้ส่ง ภายในเดือนนี้ครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันนี่อันนี้ห้องนอนที่2นะครับ นี่ ครับผมอันนี้พื้นเรายังไม่ขัดนะครับ นี่พื้นเรายังไม่ได้ขัดนะตัวนี้ครับผมยังไม่เสร็จ ครับผมมีฝ้าหลุมหมดเลยเป็นไม้หมดเลยถ้าลงสีจะสวยอันนี้เราถ่ายให้เห็นงานดิบๆครับผมเราไม่หลอกกันแน่นอนได้ไหมเนื้อแข็งทุกชิ้นแน่นอน นี่ระบบไฟแล้วก็เดินสายไฟไว้ ครับผมมีสายไฟอะไร เรียบร้อยหลอดไฟแล้วก็ตู้เบเกอร์อะไรเรียบร้อยครับผม นี่ บ้านหลังนี้จะขนาดหน้ากว้างอยู่7เมตร50 7เมตร50กว้าง7เมตร50ลึกอยู่เท่าไหร่เดี๋ยว5เมตรครับผมพอชานนี้ยื่นออกมา2เมตรครับผมแล้วก็ห้องอีก3เมตรรวมเป็น5เมตรครับผม7เมตร50คูณ5เมตรนะครับผมนี่ตรงกว้างเลย นี่ตอนทาสีเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนึงอันนี้พามาดูงานดิบๆครับผมซึ่งยังไม่ได้ลงสี นี่ขนาดงานดิบๆยังไม่ได้ลงสียังสวยขนาดนี้นะครับ นี่ ผมระเบียงนี้ก็อนาคตลูกค้าอยากต่อไปด้านข้างก็สามารถต่อได้สามารถถอดได้อันนี้เราทำเผื่อถอดอยู่แล้ว ครับผมพอลูกค้าหลังนี้เขาจะไปต่อเติม ครับผมอีกครับผมนี่อย่างระเบียงตรงกลาง เราก็ทำระเบียงด้านหลังเนาะ เผื่อลูกค้าจะต่อครัวอะไรด้านหลังก็สามารถต่อได้เลย ครับผมตัวนี้สามารถเอาระเบียงนี้ออกปุ๊บก็ต่อข้างหลังไปได้เลยครับผมอันนี้เราลองรับอยู่แล้ว ทำเผื่อให้ลูกค้าต่อ หลังคาไปด้านหลังได้ โอเคเดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับผม นี่ว่าหลังนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ นะครับผมนี่ไอ้หลังนี้ลูกค้าเขาไม่ได้ คือไม่ได้บุในนะครับถ้าบุในก็จะเพิ่มไปอีกหน่อยครับผมบุในเราจะบุในด้วยไอ้ยิปซัม ตัวนี้ นะครับผมยิปซัม อันนี้ลูกค้าเขาต้องการโชว์ลูกตั้งให้ได้กลิ่นไอของความเป็นไม้เนาะครับผม หลังนี้ส่วนราคาอยู่ที่ 420,000 นะครับหลังนี้ 420,000 บาทนะครับผม พร้อมระบบไฟพร้อมสีกระจกประตูหน้าต่างเราติดให้หมดเรียบร้อยครับผมพร้อมอยู่ครับผมนี่ ครับผม ไม้เก่าเนื้อแข็งครับผม 420,000 หน้ากว้าง7.50 เมตรลึก5 เมตรนะครับตัวนี้ ครับผมเป็น2ห้องนอนเป็นบ้านแฝดครับเสา12ต้น นะครับผมนี่ ครับผมเป็นทรงโมเดิร์นตัวนี้ยาวๆใหญ่ๆครับผมนี่อยู่ 420,000 บาทครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์นะครับผม นี่ 0879575737 นะครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายให้ชมนะครับผมเดี๋ยวตอนทาสีเสร็จเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผมอันนี้ฮะถ่ายงานดิบๆให้ดู ครับผมเนี่ยคานยาวนั่นแหละใหญ่นะในรูปมันจะไม่ใหญ่ยาวเลยนะหน้า8นั่นนะ ครับผมยาวเลยตัวนั้นนะ ครับผมแข็งแรงแน่นอน ครับผมนี่รับรองไม่ยุบแน่นอน ครับผม โอเค 420,000 ติดต่อมาได้ครับผมนี่2ห้องนอน1ระเบียงใหญ่ๆเลยนะครับผมพร้อมระบบไฟเสา12ต้นนะครับผมยกพื้นบันได3ขั้นนะครับตัวนี้ครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้โอเคร้านแบงค์เฟอร์นิเจอร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ